สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ตุรกี มิกะแบกกระเป๋าหนักมาก ไม่รู้หนักอะไร ตอนนี้กำลังเดินไปเช็คอินโรงแรมนะคะ อยู่ตุรกี อาหารอินเดียเหรอมิกะ ตัวเหรอ มินิ uusi ravintola เหรอ อ๋อ กำลังจะไปกินซูชินะคะ หิวมาก กำลังไป เช็คอินที่โรงแรมนะคะ
Sometimes I say that I want you back, but I don't know if I do.
ฝนจะตกแล้วนะคะ
Sometimes I think about the good days we had, but there were bad days too. And I know love is like the phases of the moon. Mm-hmm. And I know you would say I gave up way too soon. Mm-mm. So what's gone is gone. Now we both moved on. Oh, that's la la life. That's la la life. Baby, let it be. Enjoy the memory. Oh, that's la la life. That's la la life.
สิบ มิกะสิบสิบชิ้น มิวคิสิบเอ็ดชิ้นนะคะ อร่อย
And I know love is like the phases of the moon. Mm-hmm. And I know you would say I gave up.
ตอนนี้กินซูชิเสร็จแล้วนะคะ ก็พากันมาเดินเล่น จะไปห้องก่อน ฝนจะตกอ่ะ ฝนตกแล้ว ตอนนี้มาเดินช้อปปิ้งนะคะเพื่อนๆ ที่ขาวนี่ นี่กะ แต่เปียนนี่ไงกะ ซินุนกลามอิโซ ไตเตไปตะ ตะมันนิน จี
Kukka minulla on kotona jo.
ทำไม ตีไป
Tamadaa. Tamadaa.
ธรรมดา Ehkä minä otan Heineken.
Mm.
ตอนนี้มานั่งดื่มเบียร์นะคะ สองคน ก็ฝนตกนะคะนี่เลย โรงแรมก็อยู่ตรงนู้น สแกนดิกนะคะ โรงแรม ตอนนี้เราทานอาหารเช้าเสร็จแล้วนะคะ ก็พากันมาเดินเล่น ตอนนี้ประมาณเก้าโมงกว่า เก้าโมงครึ่งนะคะ อันนี้โรงแรมที่เรามาพัก สแกนดิก เดินเล่น ตอนนี้เรานะคะกำลังจะมาเช่าจักรยานเนาะ ตอนนี้กำลังดาวน์โหลดแอปอยู่นะคะ อันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่จะมาขี่จักรยานเช่าแบบเนี้ย กำลังดาวน์โหลดแอปอยู่ ตอนนี้ได้แล้วนะคะ โอ้โห ใช้เวลา สองยูโร หนึ่งชั่วโมงอะ มิกะไปแล้ว ไป มิกะ ซินาเอ็นซี เอาลอง <laughs> เอาไปแล้ว กลับมา <laughs> ฮะ
Sometimes I say that I want you back, but I don't know if I do. Sometimes I think about the good days we had, but there were bad days too. And I know love is like the phases of the moon. Mm-hmm. And I know you would say I gave up way too soon. Mm-mm. So what's gone is gone. Now we both moved on. Oh, that's la la life. That's la la life. Baby, let it be. Enjoy the memory. Oh, that's la la life. That's la la life.
ตอนนี้เอาจักรยานมาคืนแล้วนะคะ จ่ายคนละสามยูโร ก็สนุกดีนะคะ ตอนนี้จะไปเช็คเอาท์แล้วจะไปอาบน้ำแล้วก็จะกลับ จะไปซื้อของที่ โกซิตี้แล้วก็จะกลับบ้าน เมื่อวานเลิกงานมาแล้วก็มานี่เลย วันนี้วันหยุด หยุดสามวัน ตอนนี้เช็คเอาท์แล้วนะคะ ฝนจะตกเลยเนาะมิกะ
Niin.
ฝนจะตกมั้ง ตลาดขายของ ตลาดหน้าร้อน เอ๊ยอยาก ตอนนี้ถึงบ้านแล้วนะคะ ก็ไปสั่งมะเขือมา เดี๋ยวเราจะมาเปิดกัน มะเขือสั่งมาจากในเน็ตอ่ะ จะทำแกงเขียวหวาน หมูกิน แมวมะเขือ ใหญ่มาก โลละเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้สิบแปดมั้ง สวยนะ ได้เนื้อมา จะลองทำแกงเขียวหวานเนื้อ หมู เนื้อหมู คนรอกิน
Kuka syö?
<laughs> สีนา สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามาป่านะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะมีเห็ดไหม ป่าแห้งมากเลยอะป่าแห้งมาก มีกะเดินน้ำหน้าแล้ว ผลไม้ก็ไม่มีเลยนะ <laughs> งงมาก แล้วแต่พื้นที่ด้วยแล้วเนาะ ไม่มีเห็ดเลยอ่ะ เห็นเพื่อนๆใน Facebook เก็บกันใหญ่เลยนะคะ ทำไมเรามาดูไม่มีเลย แห้งมาก ทำไมไม่มีเห็ดเลย เนี่ยปีที่แล้วตรงนี้เยอะมากเลย ปีนี้หาย ไม่มีสักดอก เก็บลูกดำกินดีกว่า มันมีเป็นหย่อมๆนะคะ โชคไม่ดีเลยไม่มี <laughs> ไม่มีไอ้นี่เห็ดให้เก็บบ่มีเห็ดให้เก็บเลย พี่น้องเออไม่มีเห็ดให้เก็บก็มาเก็บไอ้นี่กิน อุ๊ย เดินไปก็กลัวงูไปนะ ทำอะไร
กินบลูเบอร์รี่
ไม่มีเห็ดให้เก็บ ไม่มีเห็ดให้เก็บ พากันมากินบลูเบอร์รี่
อร่อย
ฮะ
อร่อย
อร่อย ตอนนี้เรากำลังจะย้ายป่านะคะ เราจะขับรถ ไปเรื่อยๆ หยุดสามวันอยู่บ้านก็ไม่รู้จะทำอะไร หากิจกรรมทำ เดินป่าเดิน อยู่บ้านก็ นอนดูแต่ YouTube โทรศัพท์ก็เบื่อนะคะ เพื่อนๆเจอเห็ดนะคะ อันเนี้ยดอกแรกของปีเลย นี่แต่มิวไม่เก็บหรอกเพราะว่ามันอยู่ติดถนน มันเพิ่งขึ้นอ่ะ เห็นไหมเนี่ย โตซิเปียนี่ก็โต ตมา หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก เจ็ดแปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองนี่เห็นไหมเล็กๆนี่ป้าละยอนมุตตะเปียนี่ อืมนี่เห็นไหมเนี่ย มันเพิ่งขึ้นอ่ะเนี่ย เล็กมาก เพื่อนๆค่ะมิวนะคะเพิ่งเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่ใช่ไหมแล้วก็ต้องดาวน์โหลดอะไร หลายๆอย่างใหม่หมดเลยนะคะอันนี้จะเป็นโทรศัพท์เครื่องเก่าเนาะ ก็เดี๋ยวจะมาเล่าบอกนะคะว่า อ่ากสิกรไทยแล้วก็มิวจะมีกสิกรไทยแล้วก็กรุงไทยนะคะ คือต้องดาวน์โหลดใหม่หมดเลยถ้าเราเปลี่ยนโทรศัพท์อะไรเงี้ยนะคะแต่เราอ่ะไม่ต้องไม่ต้องบินกลับไทยเพื่อที่จะไปยืนยันตัวตนนะคะมิวจะมาแนะนำนะคะว่าทำยังไงนะคะเพื่อนๆก็ดาวน์โหลดเอาโทรศัพท์ใหม่นะคะดาวน์โหลด แอปของกสิกรแล้วก็กรุงไทยให้เรียบร้อยนะคะขอแค่เพื่อนๆมีซิมไทยนะคะแล้วก็วัน วันยังไม่หมดนะคะแล้วก็มิวนะมีซิมไทยเวลากลับไทยไปอย่างเงี้ยเราก็ใช้ซิมไทยนะคะมิวจะเติมเงินไว้ ทุกๆเดือนนะคะเพื่อที่จะไม่ให้วันอ่ะมันหมดอะไรเงี้ยนะคะเออก็เติมเติมเงินไว้นะคะ พอเราดาวน์โหลดแอปกสิกรไทยเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเราก็ตอนแรกมิวก็ไม่เข้าใจนะคะก็เลยส่งไลน์นะคะไปหาทางกสิกรอ่ะเพราะว่าในแอปกสิกรมันจะมีไลน์แบบไลน์อ่ายี่สิบสี่ชั่วโมงเหมือนแชทยี่สิบสี่ชั่วโมงใช่ไหมมิวก็เลยเออส่งไปสอบถามว่าเออต้องทำยังไงนู่นนี่นั่นนะคะเขาก็เลยบอกว่าให้มิวน่ะไป แชทคุยหรือว่าโทรไปทางซิม ซิมที่เราใช้งานอย่างเช่น เอ ไอ เอส ดี แท็ก อะไรเงี้ย ส่วนตัวใช้ของ ดี แท็ก เนาะ เราก็เลยแชทไปในใน Facebook บอกว่าให้เปิดโรมมิ่งให้หน่อยอะไรเงี้ย แล้วก็ให้ที่อยู่ เอ้ยไม่ใช่ ให้เบอร์โทรแล้วก็ชื่อโทรศัพท์ อ่าชื่อที่เราชื่อของเรานะคะ ส่งไปให้เขานะเขาก็เลยเออเปิดโรมมิ่งให้นะคะ แล้ว แล้วก็ให้เขานะคะ สมัครเน็ตเหมือนแบบใช้งานต่างประเทศอะไรเงี้ยนะให้นะคะมิวก็เลยเออสมัครไป เงินในเงินในในซิมเรามีอยู่ประมาณหกร้อยเราก็เลยให้เขาอะสมัครอินเทอร์เน็ตให้ประมาณสามวันนะคะ เราก็เลย เอาซิมนั้นนะคะ มาใส่ในโทรศัพท์ใหม่นะคะ ก็คือถอด ถอดมานะคะแล้วก็ใส่แล้วแล้วเราก็เข้าไปในแอปกสิกรนะคะ มันจะมีให้ยืนยันนะคะเพื่อนๆแล้วก็ส่งรหัสอะไรเงี้ยมามาในในเบอร์เรานะคะ คือง่ายมากเลยนะคะ โดยที่เราไม่ต้องไป เมืองไทยบินไปเสียเงินนะคะ ก็เขาก็จะส่งรหัสส่งอะไรเงี้ยมาในมาในโทรศัพท์เราเราก็ไปเปิดโรมมิ่งอะไรเงี้ยเออเวลาเราไปเที่ยว ต่างประเทศอะไรเงี้ยแล้วก็กดเปิดโรมมิ่งใช้เน็ตปกติอะไรเงี้ยค่ะก็ตอนนี้ก็ดาวน์โหลดเรียบร้อย ตอนแรกคิด คิดอยู่หลายวันเฮ้ยทำไงดีว่าอะไรเงี้ยเออ เราก็เลยลองแชทถามของกสิกรดูนะคะ ปรากฏว่าเออมันก็ง่ายมันก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะคะ ตอนนี้ก็ใช้ได้ปกติแล้วนะคะกสิกรแล้วก็กรุงไทยนะคะ ก็ปกติ ตอนนี้ยังเหลือของธนาคารที่ฟินแลนด์นะคะ ดาวน์โหลดมาแล้วหนึ่ง หนึ่งอันเนาะยังเหลืออีกของสีเขียวนะคะ ก็มันบอกว่าเบอร์โทรผิดนะคะมิวก็ต้อง ต้องต้องรอให้มิกะ โทรไปไปแจ้งเขาอะไรเงี้ยหรือว่าเดี๋ยวคิดดูก่อนว่าจะไปที่ธนาคารดีไหมอะไรเงี้ยเออ ก็ง่ายมากโดยที่เราไม่ต้องต้องกลับไทยนะบางคนเขาก็ใช้การโทรนะคะ เพื่อที่จะยืนยันตัวตนอะไรเงี้ยนะคะแต่มิวก็ ทำแบบนี้นะคะ มันก็สะดวกสบายดีนะคะ โดยที่เราไม่ต้องบินกลับไทยนะคะ อันนี้ก็ยังใช้ได้ปกติของนี่กสิกร ก็ยังใช้ได้ แล้วก็ของโทรศัพท์ใหม่ก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะเพื่อนๆ ตอนแรกมันบอกว่ามันใช้ไม่ได้ต้องไปเปิดโรมมิ่งต้องใช้เน็ตของของซิมนั้นเลยที่ที่เราสมัคร ตั้งแต่แรกเลยนะคะ พอยืนยันตัวตนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใช้ Wi-Fi ได้ปกติ ง่ายมากเลย ถ้าใครรู้แล้วก็ไม่เป็นไรเนาะมิวก็ครั้งแรกนะคะที่เปลี่ยนโทรศัพท์แล้วก็ อ่า เพิ่งเริ่มทำครั้งแรกแบบย้าย ข้อมูลมาอะไรเงี้ยนะคะของกสิกรของบ้านเราอะไรเงี้ยนะคะ โดยที่เราไม่ต้องไปยืนยัน ยืนยันตัวตนที่ที่บ้านเราอะ่ะเอออันนี้ก็เป็นครั้งแรกก็เป็น ก็มิวก็เข้าไปดูใน TikTok นะ บางคนเขาใช้การโทร บางคนก็ ต้องรอกลับไทยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเออเราก็เลยลองหาวิธีดูวิธีนี้นะคะ ก็ดีเหมือนกันนะคะ